ได้เรียน
เรามาต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้นะคะยังคงอยู่กันที่การสอบบาลีสนามหลวงค่ะ การสอบบาลีสนามหลวงประโยคเปรียญธรรม 4 ค่ะ ครั้งหลังระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2560 ค่ะ ณ สนามสอบวัดเทพธิดารามวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระเทพวิสุทธิเมธีเจ้าวาดวัดเทพธิดารามวรวิหาร เป็นประธานสนามสอบ และพระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพธิดารามวรวิหาร เป็นเลขานุการสนามสอบ เปิดสอบบาลีสนามหลวงประโยคเปรียญธรรม 4 ครั้งหลังระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2560 ณ สนามสอบวัดเทพธิดารามวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ได้มีการมีสนามสอบบาลีสนามหลวงประโยคเปรียญธรรม 1-2 และวัดสุทัศน์เทพภาวรารามวรมหาวิหาร ก็ได้มีสนามสอบบาลีสนามหลวงประโยคเปรียญธรรม 3 เช่นเดียวกับอีกหลายวัดทั่วประเทศ ซึ่งมีการสอบวันและเวลาเดียวกัน การสอบบาลีสนามหลวงถือเป็นการสอบไล่วัดความรู้ พระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แม้ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสอบเช่นในสมัยกรุงศรีอยุธยา คือ 3 ปีจึงจะมีการสอบครั้งหนึ่ง เป็นการสอบแบบปากเปล่า มีพระเถราจารย์เป็นกรรมการสอบ การจัดสอบวัดผลบาลีสนามหลวงปัจจุบัน จัดให้มีการสอบปีละ 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 จะตรงกับวันขึ้น 2 3 ค่ำเดือน 3 จัดสอบเรียนธรรม 6 7 และวันขึ้น 4 5 6 ค่ำเดือน 3 จัดสอบเรียนธรรม 8 9 ครั้งที่ 2 ตรงกับวันแรม 10 11 ค่ำเดือน 3จัดสอบประโยค 1 2 ถึงเปรียญธรรม 5 ประโยค ผู้สมัครสอบไม่จำเป็นต้องเข้ามาสอบที่ส่วนกลางทั้งหมด เนื่องจากให้มีสนามสอบประจำจังหวัดจังหวัดละ 1 แห่งทั่วประเทศ โดยแต่ละครั้งจะมีการสอบพร้อมกันทั่วประเทศใช้ข้อสอบที่ออกโดยแม่กองบาลีสนามหลวง นอกจากนี้การเรียนภาษาบาลีเป็นบุญเป็นเกียรติและเป็นการขัดเกลาผู้เรียนให้เจริญด้วยอรรถด้วยธรรมอันแฝงมาพร้อมกับภาษา อันแฝงมาพร้อมกับภาษาซึมซับหลักธรรมอันเป็นหนึ่งอันเดียวกันกับผู้เรียนเองและพระมหากษัตริย์ไทยทรงยกย่องการเรียนภาษาบาลีของพระภิกษุสามเณรมาก จึงได้มีการพระราชทานพัดยศให้เป็นลำดับ หากสอบได้3ประโยคให้เรียกว่ามหา และหากเป็นสามเณรสอบไล่ได้ ประโยคเปรียญธรรม 9 ทรงโปรดรับสามเณรรูปนั้นไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ หรือที่เรียกกันว่านาคหลวง โปรดให้จัดพิธีอุปสมบทในพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ว ค่ะนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเลยก็ว่าได้นะคะพระอาจารย์
เจริญพร
เทศกาลการสอบบาลีสนามหลวงนั่นเองค่ะพระอาจารย์
วันนี้เป็นวันสอบที่2แล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันที่3แต่สำหรับเฉพาะประโยคปท 3ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะของการสอบของพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป
ค่ะ
ที่จะฝ่าฟัน ในการทำปัญหาโดยเฉพาะประโยคที่สำคัญที่จะได้เป็นมหาปริญญาก็คือปริญญาธรรม3ประโยค
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครได้สอบได้ก็นับตั้งแต่นั้นเขาเรียกว่าเป็นพระมหาปริญญา
อืมอืม
ถ้าสามเณรเขาเรียกว่าสามเณรปริญญา
ค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งฝ่ายของการศึกษาเนื่องจากว่า คำว่ามหาเนี่ยย่อมาจากพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งเป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ ค่ะ
แต่ละรัชกาลที่พระองค์ทรงประทานมา
ค่ะ
ซึ่งคำว่ามหาเนี่ยเป็นยศของพระภิกษุสงฆ์สามเณรอย่างหนึ่งฝ่ายการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ ซึ่งจะต้องอาศัยความสามารถคือการสอบได้เท่านั้น
อืม
และก็ไม่ได้ทำ ขอ สมณศักดิ์นี้จาก คณะสงฆ์โดยทางการปกครอง
ค่ะ
โดยขอเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่แต่ต้องสอบได้
อืม
ถ้าสอบไม่ได้ก็ไม่ได้เป็น
อืม
ฉะนั้นถือว่า ผู้ที่สอบได้เนี่ยจึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณตลอดถึงได้รับเกียรติจาก เหล่าบรรดาคณะสงฆ์ด้วยกันเองที่ว่าท่านเป็นผู้ทรงความรู้อย่างพระอาจารย์นี่ก็สอบได้ตั้งแต่เป็นสามเณร
เป็นสามเณรโหพระอาจารย์เก่งมากๆอ๋อค่ะ
ตั้งแต่ อายุ 15 ปี ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับแต่งตั้งเป็นปริญญาแล้วก็ได้รับเข้าพระราชทานพัดยศจาก สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช
อืม
องค์ที่19ที่ องค์ก่อน
ค่ะ
นะก็เมื่อปี 2538 ก็ถือว่าขอเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องทุกๆองค์นะฮะขอให้ฝ่าด่าน
ค่ะอืม <laughs> ค่ะ
แล้วก็ทำด้วยความรู้ความสามารถของเราที่มี ก็จะทำให้ทุกท่านนั้นได้ประสบความสำเร็จได้
อืม
ขอฝากความหวังดีแล้วก็ความปรารถนาดีต่อทุกองค์ครับ
อืม